เตรียมขึ้นรถแล้วนะ
ตาเราเร็วดูแลแฟนพี่ด้วย
พี่กลับอุทัย ตรงนี้พี่กลับอุทัยแล้ว ตูตา
ตุตะ ตุตะมา
ทำไมเร็วจัง
เร็ว
นุ่นจะขึ้นรถแล้วครับ
พี่พี่เขารู้ว่าเราหมดพลัง
นี่
ขโมยลูกหนึ่งได้ป่ะสมโออ่ะ
ไปแล้วจ้ะ
บายพี่ก่อนแล้วนะ ห้ามซ้ำรอยบาย พี่นุ่นบ๊ายบาย
ต้องอยู่ไกลๆนะเลนใกล้ไม่ชัด
เจอกัน
หืม
เจอกันสิบเก้านะ
นะครับ
ชลบุรีเลยชลบุรีชลบุรีเลยนะ
ดูดูดู
ไปแล้วปิด
ใครดูสิบเก้ามีเรื่องจ้ะ
บายบาย
ถ้าบ้ากันเราจะกินอะไรเป็น
ไม่เรื่องหน้าเจ้านั้นที่พี่ไปซื้อ
อร่อยนะ
อ่ะไปแล้วปิดแล้วไปแล้วครับ
บาย
บายบายแล้ว
พี่ปอ
ไปแล้ว
บายบายนิชาสวัสดีเออ
อ๋อ
ไป
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เทียบไม่ออก
ไม่รู้ใครชื่อใคร
แล้วก็ เออบอลลูน แล้วก็พี่หมวย
อ่า
เอาจำใครได้บ้างจำใครได้บ้าง
อ้าวแล้วมันอยู่โดนคนเดียวอ่ะ
ก็มันน่าโดน
นี่ ก็มันน่าโดนอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวงานหน้าปลาร้าสับไปฝากอีกนะนุ่น
ครับ
เตรียมไปแล้วครับ
อ่ะขำๆนะฮะขำๆนะ
ไปเอาเลย
ไป
ฟ้าไฟดับใบ เป๋แบบนี้แหละ
อันนี้เป็นภรรยาคนขับเหรอคะ
เนี่ย
ไปอ้วกต่อไป
ไปแล้วไปแล้วเนี่ย
ไปอย่ายอม
ไปต้องไป
อย่ายอม อย่ายอม ไปไป
ไม่เอามาก่อน
ไม่ยอมเปล่า
ไม่กล้าเล่นยังไม่ชิน
อะไรเทียบไม่ชิน
น้องนุ่นจะไปแล้วครับ ไป
โอ้ยเหนื่อยเกิดพี่เกเมื่อวาน
รถดำไปแล้วเนี่ย
บายบาย
ไปโชคดีครับยิ้มแก้มจะแตก
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บายบายนะ
อ๋อไปแล้วครับ คุณพี่หมูก็สู้เมานะฮะ ไปแล้วเอาคันดำไปแล้วไปนู่นแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้ว จบทริปสี่วันของพี่หมูนะครับแล้วก็หยุดหกวันนะฮะแล้วค่อยไปต่อกันอีกทีหนึ่งว่าจะไปที่ไหนจำไม่ได้แล้วนะ โอ้โหลุยสี่วันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะท่านผู้ชม ดูรถตรงนู่นไปยันนู้นเลยครับ โอ้ ไปไกลเลยรถ
อันนี้ก็จบคลิปแล้วที่ราชบุรีนะครับ
ไปแล้วครับรับไปแล้วครับรับตาไปแล้วครับนู่นไปนู่นแล้วครับ ส่วนจอมพลก็ นี่ ผมไปถ่ายรูปกับจอมพล ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ